ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสามสองสาม สนใจ ไปชิงเหยียนไม่กล้ายกมือโอบรอบคอเซียวหลงเหยียนเพราะกลัวแต่โดนแผลของชายหนุ่ม นางทำได้เพียงกำไม้สำลีในมือแน่นพลางวางมือลงบนบ่าของชายหนุ่มร่างของนางอ่อนระทวยไปทั้งร่าง นี่คือการแสดงความรักระหว่างชายหญิงที่มีใจให้กันไปชิงเหยียนจะปฏิเสธเซียวหลงเหยียนได้อย่างไรกัน ความรักที่มีให้เซียวหลงเหยียนซึ่งซ่อนอยู่ในใจของไปชิงเหยียนขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสมองของหญิงสาวขาวโพลนร่างทั้งร่างของนางถูกเซียวหลงเหยียนอบล้อมจนเหมือนล่องลอยอยู่ในภวังค์ สัมผัสใต้ฝ่ามือของไปชิงเหยียนที่วางทาบหน้าอกของเซียวหลงเหยียนอยู่คือใจที่เต้นรัวของชายหนุ่มและผิวกายที่ร้อนเผาขนที่ท่อนแขนของนางลุกชานไปทั่ว สัมผัสบริเวณริมฝีปากทำให้สติของไปชิงเหยียนหลุดลอยแผ่นหลังของนางสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่อยู่ เซียวหลงเหยียนเห็นไปชิงเหยียนหลับตาแน่นขนตาสั่นระริกด้วยความเขินอายชายหนุ่มจึงแนบกายที่ร้อนเผาของตัวเองลงบนร่างของหญิงสาวกดให้หญิงสาวนอนราบไปกับเตียง แม่นมป้อนนมเด็กน้อยทั้งสองเสร็จแล้ว ชุนเถาและชุนจือเตรียมอุ้มเด็กทั้งสองกลับไปยังตำหนักใหญ่ให้นายท่านเขยได้มองให้หายคิดถึงก็เห็นเว่ยจงเดินเข้ามาขวางพวกนางไว้ก่อน เว่ยจงกล่าวขึ้นยิ้มยิ้มคุณหนูใหญ่กับนายท่านเขยไม่ได้พบกันนานแล้ว ตอนนี้คุณหนูทั้งสองดื่มนมจนหลับสนิทอีกรอบแล้วพวกเจ้ารออยู่ที่ห้องนี้ก่อนเถิดรอให้คุณหนูใหญ่เรียกหาพวกเจ้าค่อยพาคุณหนูทั้งสองเข้าไป ชุนจือเชื่อฟังเว่ยจงมาโดยตลอด นางรีบพยักหน้า ชุนเถาแต่งงานแล้วนางไม่ใช่เด็กสาวที่ไม่รู้ประสีประสาอีกต่อไปเว่ยจงกล่าวแค่นี้นางก็เข้าใจเรื่องทุกอย่างในทันทีคุณหนูใหญ่และนายท่านเขยไม่ได้พบกันนานคงคิดถึงกันมากพวกนางจะอุ้มคุณหนูทั้งสองไปรบกวนเวลาส่วนตัวของคนทั้งคู่ได้อย่างไรกันชุนเถารีบรับคำด้วยใบหน้าที่แดงก่ำเว่ยกงไม่ต้องห่วง พวกเราจะรออยู่ที่ห้องข้างๆเจ้ากะ ชุนเถากล่าวด้วยใบหูที่แดงก่ำ ชุนเถาเป็นคนสุขุมมาโดยตลอดเว่ยจงเห็นท่าทีของนางจึงรู้ว่านางเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้วเขาพยักหน้าแล้วเดินออกไปเฝ้าหน้าตำหนักต่อไม่ให้คนเข้าไปรบกวนไปชิงเหยียนและเซียวหลงเหยียน ภายในตำหนัก ไปชิงเหยียนไม่ได้ขาดสติเพราะการปลุกเร้าของเซียวหลงเหยียน ขณะที่มือหนาของชายหนุ่มกำลังจะปลดสายผูกเอวของนางออกไปชิงเหยียนรีบจับมือเซียวหลงเหยียนไว้ทันที นางหันหน้าหนีไปอีกทางพลางกล่าวเสียงหอบเดี๋ยวสีเล่อกับคังเล่อจะเข้ามาแล้วอาเหยียนท่านหยุดก่อนเถิด ดวงตาล้ำลึกของเซียวหลงเหยียนจ้องไปทางไปชิงเหยียนนิ่งลำคอของเขาร้อนเผาไม่นานจึงผละมือออกจากสายผูกเอวของไปชิงเหยียนเขาหอบใจอย่างหนักพยายามควบคุมจังหวะหายใจให้กลับมาเป็นปกติ แม้การถูกขัดจังหวะในตอนนี้จะทำให้บุรุษทุกคนอารมณ์เสียทว่าเมื่อคิดได้ว่าไปชิงเหยียนเพิ่งคลอดลูกน้อยสองคนออกมาด้วยความยากลำบากความหงุดหงิดเพียงเล็กน้อยในใจของเซียวหลงเหยียนก็มลายหายไปทันทีเหลือเพียงความรู้สึกผิดเท่านั้น ชายหนุ่มหอมแก้มของไปชิงเหยียนอีกครั้งแล้วกล่าวขึ้นเรื่องที่ข้าเสียใจที่สุดในชีวิตก็คือไม่ได้อยู่ข้างกายเจ้าตอนเจ้าคลอดลูกอาเป่าข้าติดค้างเจ้ามากนัก ได้แต่หวังว่าเมื่อใต้ล่ารวมเป็นหนึ่งสำเร็จข้าจะชดใช้ให้เจ้าด้วยชีวิตทั้งหมดที่เหลืออยู่ของข้าได้ ไปชิงเหยียนมองสบตาล้ำลึกของเซียวหลงเหยียนใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนหวาน เซียวหลงเหยียนจับมือที่ไม่ได้เรียบเนียนเหมือนสตรีคนอื่นของไปชิงเหยียนขึ้นมาจุมพิตเบาๆจากนั้นกล่าวเสียงเบาครั้งนี้อาลี่ฝากของขวัญมาให้น้องชายและน้องสาวของเขาด้วยเดี๋ยวข้าจะให้เยเว่สือลอบนำเข้ามาให้ในวัง จะนำเข้ามาอย่างเอิกเกริกไม่ได้ อาลี่มีน้ำใจแล้วไปชิงเหยียนชอบมู่หลงลี่มากจริงๆเขาเป็นเด็กที่มีความเด็ดเดี่ยวและใจกว้างมู่หลงอวิบรมเขามาเป็นอย่างดีหากมู่หลงอวิยังมีชีวิตอยู่เขาต้องสอนให้อาลี่เป็นจักรพรรดิที่ดีได้อย่างแน่นอน เมื่อได้ยินไปชิงเหยียนเอ่ยชมมู่หลงลี่ว่ามีน้ำใจเซียวหลงเหยียนจึงมองไปทางไปชิงเหยียนด้วยท่าทีจริงจังจากนั้นขยับเข้าไปใกล้หญิงสาวอีกนิดพลางกล่าวขึ้นข้าก็เตรียมของให้ลูกทั้งสองเหมือนกัน ข้ามีน้ำใจเช่นเดียวกัน เซียวเซียนเซิงหึงแม้กระทั่งเด็กอย่างนั้นหรือไปชิงเหยียนเห็นท่าทีของเซียวหลงเหยียนจึงอดหยอกไม่ได้ เซียวหลงเหยียนไม่ได้ยินคำว่าเซียวเซียนเซิงมานานมากแล้ว จู่ๆได้ยินไปชิงเหยียนเอ่ยเรียกเขาเช่นนี้ทำให้เขานึกถึงตอนที่เขาพบหญิงสาวในเมืองหลวง ตอนนั้นหญิงสาวไม่ได้สวมชุดเกราะและเสื้อคลุมสีแดงเพลิงควบม้าผ่านประตูวังเข้าไปด้านในด้วยท่าทีองอาจสง่างามเหมือนตอนที่เขาพบนางที่แคว้นสู่อีกแล้วหญิงสาวสวมชุดกระโปรงสีขาวเรียบร่างสูงโปร่งผอมและดูอ่อนแอราวกับสามารถถูกลมพัดปลิวได้ง่ายๆทว่าแววตาคู่นั้นกลับดูเด็ดเดี่ยวจนน่าตกตะลึงราวกับความยากลำบากและความเจ็บปวดไม่สามารถทำให้หญิงสาวล้มลงได้แม้แต่นิดเดียว อาเป่าไม่ได้พบข้านานเพียงนี้ เจ้าเตรียมของขวัญวันเกิดไว้ให้ข้าบ้างหรือไม่ ไม่รู้เป็นเพราะตอนนี้คือช่วงกลางคืนหรือไม่น้ำเสียงของเซียวหลงเหยียนจึงฟังดูมีเสน่ห์กว่าทุกครั้งน้ำเสียงทุ้มต่ำนั้นทำให้คนฟังขนลุกซู่ขึ้นอย่างห้ามใจไม่อยู่ เตรียมแล้วไปชิงเหยียนกล่าวเสียงเบาท่านแม่ก็เตรียมแล้วเช่นเดียวกันทว่าข้าคิดว่าข้างกายของท่านคงมีสายลับของไทเฮาอยู่จึงไม่อยากสร้างปัญหาให้ท่าน ไปชิงเหยียนไม่ได้เตรียมคนเดียวต่งซื่อก็เตรียมเช่นเดียวกันต่งซื่อสงสารที่เซียวหลงเหยียนสูญเสียมารดาไปตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ นางจึงเตรียมของขวัญวันเกิดที่เซียวหลงเหียนควรได้รับจากมารดาในทุกปีย้อนหลังให้เซียวหลงเหยียนจนถึงตอนนี้ ตั้งแต่ที่ต่งซื่อรู้ว่าเซียวหลงเหยียนยกทัพไปช่วยเหลือไปชิงเหยียนที่เมืองเจียงจืออีกทั้งรู้เรื่องระหว่างเซียวหลงเหยียนและพี่สะใภ้ของเขาต่งซื่อจึงตั้งใจว่าจะรักและดูแลเซียวหลงเหยียนให้เหมือนบุตรชายแท้ๆของนางคนหนึ่งทุกครั้งที่นางนึกถึงตอนที่เซียวหลงเหียนคุกเข่าลงตรงหน้านางและมองดูนางตำหนิอาเป่าด้วยแววตาอิจฉาต่งซื่อก็รู้สึกปวดใจทุกครั้ง ต่งซื่อเป็นแม่คนเช่นเดียวกันนางไม่ใช่คนเลือดเย็นเซียวหลงเหยียนรักบุตรสาวของนางจากใจจริง นางจะไม่หวั่นไหวได้อย่างไร เซียวหลงเหยียนมีสีหน้าตกตะลึงเล็กน้อยย้อนเป็นความรู้สึกดีใจที่ไม่คิดว่าต่งซื่อจะดีกับเขาเพียงนี้ เซียวหลงเหยียนคืออ๋องเก้าแห่งเต้าเยี่ยนก่อนหน้านี้เขายังเคยเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งในใต้ล่าเขาเคยพบของล้ำค่ามาแทบทุกชนิดเขาได้ของเหล่านั้นมาอย่างง่ายดายทว่าหากไม่ใช่คนสนิทจริงๆไม่มีทางมอบของขวัญวันเกิดให้เขาแน่นอน ตอนที่มารดาของเขายังมีชีวิตอยู่นางมักเตรียมของขวัญวันเกิดให้เขาทุกปีต่อมาเมื่อมารดาจากไป แม้พี่ชายของเขายุ่งเพียงใดก็จะเตรียมของขวัญและให้คนนำมามอบให้เขาทุกปีเช่นเดียวกัน ตอนนี้เขามีอาเป่าทว่าความสัมพันธ์ของเขาและอาเป่าค่อนข้างพิเศษข้างกายของเขามีคนของพี่สะใภ้อยู่ดังนั้นอาเป่าจึงไม่สะดวกส่งของขวัญวันเกิดมาให้เขา เซียวหลงเหยียนพยายามควบคุมความรู้สึกซาบซึ้งและดีใจเอาไว้เขาหันกลับไปมองไปชิงเหยียนทัดปล่อยผมไปที่หลังหูของหญิงสาวพลางกล่าวเสียงเบาข้าอยากรู้แล้วสิว่าอาเป่าเตรียมของขวัญวันเกิดใดไว้ให้ข้า ท่านคงพบของแปลกประหลาดน่าสนใจมามากแล้วคงไม่สนใจของเหล่านั้นอีก ดังนั้นล้วนเป็นของที่ข้าเตรียมเองกับมือไปชิงเหยียนลุกจากตักของเซียวหลงเหยียน นางวางไม้สำลีและยาลงที่ด้านข้าง เซียวหลงเหยียนมองตามไปชิงเหยียนที่เดินไปหยุดอยู่ที่โต๊ะซึ่งปกติหญิงสาวใช้อ่านฎีกาไปชิงเหยียนหยิบกล่องไม้กล่องหนึ่งออกมากจากใต้โต๊ะไม้จากนั้นเดินกลับมาหาเซียวหลงเหยียน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสามสองสี่ควรเป็นเช่นนี้ ไม่รู้เพราะเหตุใดเมื่อเซียวหลงเหยียนเห็นใบหูของไปชิงเหยียนแดงก่ำกว่าเมื่อครู่เขาจึงรู้สึกใจเต้นรัวกว่าเดิม เขาหยัดกายนั่งตัวตรงพลางจัดเครื่องแต่งกายของตัวเองให้เรียบร้อย ไปชิงเหยียนถือกล่องกำมะหยี่ไปตรงหน้าเซียวหลงเหยียนจากนั้นเปิดฝาออก ด้านในคือถุงเงินซึ่งปักลายห่านป่าไว้ทั้งสองด้านแม้จะเย็บได้ไม่ประณีตนักทว่าดูออกว่าคนทำตั้งใจทำมากมุมขวาสุดของถุงเงินมีคำว่า เหยียนปักอยู่ด้วย เจ้าปักมันด้วยตัวเองอย่างนั้นหรือ เซียวหลงเหยียนแสดงสีหน้าดีใจออกมาอย่างปิดไม่มิดเขาเงยหน้ามองไปชิงเหยียนแวบหนึ่งจากนั้นหยิบถุงเงินออกมาจากกล่องกำมะหยี่เขารู้สึกว่าถุงเงินหนักกว่าที่คิดเอาไว้ราวกับมีของใส่อยู่ในนั้นแววตาของเซียวหลงเหยียนตื่นเต้นราวกับเด็กในของเล่นที่ชอบใจ ด้านในคือสิ่งใดกัน ไปชิงเหยียนยิ้มให้ชายหนุ่มน้อยๆทว่าไม่เอ่ยตอบสิ่งใดเซียวหลงเหยียนคลำสำรวจถุงเงินเขาคิดว่าด้านในคือป้ายหยกชายหนุ่มรีบแกะถุงเงินออกดูหยกจักจั่นชิ้นหนึ่งปรากฏแก่สายตาองค์เซียวหลงเหยียนมันคือหยกจักจั่นสีขาวซึ่งมีขนาดเท่ากับหยกจักจั่นที่ชายหนุ่มมอบให้ไปชิงเหยียนและคล้ายคลึงกันมากทว่า ไม่ใช่หยกจักจั่นชิ้นที่เขามอบให้ไปชิงเหยียนก่อนหน้านี้ หยกจักจั่น ดวงตาล้ำลึกของเซียวหลงเหยียนส่อแววตื่นเต้นและดีใจอย่างปิดไม่มิด เจ้าแกะสลักเองอย่างนั้นหรือ ไปชิงเหยียนเป็นคนแกะสลักยาจักจั่นและเย็บถุงเงินที่มอบให้เป็นของขวัญวันเกิดเซียวหลงเหยียนด้วยตัวเองอ ไปชิงเหยียนไม่อยากให้พวกชุนเถารู้เรื่องนี้ นางกลัวว่าพวกนางจะมาช่วยทำดังนั้นจึงซ่อนด้ายและเข็มไว้ในกล่องกำมะหยี่และหยิบออกมาเย็บตอนว่างจากการตรวจฎีกา เมื่อเย็นถุงเงินเสร็จนางจึงไปเลือกหยกมาแกะสลักด้วยตัวเอง หยกจักจั่นที่เซียวหลงเหยียนมอบให้นางเป็นหยกบริสุทธิ์ที่หาได้ยากมากในตอนนี้กว่านางจะหาหยกชิ้นงามเช่นเดียวกับชายหนุ่มมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายต่อมานางจึงเริ่มเรียนรู้การแกะสลักตั้งแต่ต้น ไปชิงเหยียนมีฝีมือในการขี่ม้ายิงธนูทว่าการเย็บปักและแกะสลักเป็นเรื่องยากสำหรับหญิงสาวพอๆกับการตัดกระดาษและจัดแจกันดอกไม้ ไปชิงเหยียนทำถุงเงินเสียไปหลายไปเย็บโดนมือตัวเองไปหลายรอบหยกเนื้อดีชิ้นนี้ถูกแบ่งออกมาฝึกหลายส่วน ไปชิงเหยียนใช้เวลาแกะสลักหยกจักจั่นชิ้นนี้อยู่นานพอสมควร ท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้าเป็นคนแกะสลักเอง ไปชิงเหยียนวางกล่องกำมะหยี่ไว้ด้านข้าง จากนั้นนั่งลงข้างกายเซียวหลงเหยียน ข้าอาจให้คนอื่นแกะสลักให้ก็ได้ เซียวหลงเหยียนยื่นถุงเงินและหยกจักจั่นไปใกล้แสงไฟเขามองสำรวจอย่างรักใคร่พลางกล่าวเสียงเบา ฝีมือการแกะสลักแย่เช่นนี้ อาเป่าคงเพิ่งเคยแกะสลักหยกครั้งแรกแน่นอน ไปชิงเหยียนได้ยินคำนี้จึงรีบยื่นมือไปคว้าหยกจักจั่นไปจากมือของเซียวหลงเหยียนทว่าถูกเซียวหลงเหยียนจับมือไว้เสียก่อนชายหนุ่มหันไปมองไปชิงเหยียนที่แซงทำทีเป็นโมโหเขา เปลวไฟในตะเกียงสะท้อนใบหน้างามน่าตราตรึงของไปชิงเหยียนลำคอของเซียวหลงเหยียนร้อนเผาขึ้นอีกครั้งชายหนุ่มขยับใบหน้าเข้าไปใกล้หญิงสาวพลางกล่าวเสียงจริงจังและหนักแน่น ข้าชอบของขวัญทุกชิ้นที่อาเป่ามอบให้นี่คือของขวัญที่ดีที่สุดที่ข้าเคยได้รับในชีวิตนี้ ขณะกล่าวริมฝีปากของเซียวหลงเหยียนแนบชิดกับริมฝีปากของไปชิงเหยียนชายหนุ่มประทับจูบลงไปเบาๆหลังกล่าวจบ ข้าชอบอาเป่าในตอนนี้มากจะชอบไปตลอดทั้งชีวิต เซียวหลงเหยียนจูบลงบนริมฝีปากที่ถูกจูบจนแดงก่ำของไปชิงเหยียนอีกครั้งใบหน้าของไปชิงเหยียนแดงระเรื่อยิ่งกว่าเดิม ไม่ว่าแคว้นจะเกิดปัญหายิ่งใหญ่เพียงใดไปชิงเหยียนมักรับมืออย่างมีสติได้ทุกเรื่องทว่าเมื่อถูกเซียวหลงเหยียนจูบ นางที่โตจนเป็นแม่ลูกสองแล้วกลับทำตัวไม่ถูกสักครั้ง เมื่อรู้สึกได้ว่าไปชิงเหยียนเริ่มผลักตนออกด้วยความเขินอาย มือที่กุมหยกจักจั่นของเซียวหลงเหยียนจึงเอื้อมไปจับมือที่กำลังผลักตนของของไปชิงเหยียนเอาไว้ จากนั้นดันร่างของหญิงสาวมาแนบชิดยิ่งกว่าเดิม ท่านอยู่ในวังได้ไม่นานนัก แม่นมคงป้อนนมเด็กทั้งสองเสร็จแล้วข้าจะให้ชุนเถาพาเด็กๆเข้ามาให้ท่านอุ้มอีกสักพักนี่คือครั้งแรกที่พวกเขาพบหน้าพ่อของพวกเขา ไปชิงเหยียนกล่าวกับเซียวหลงเหยียนเสียงอ่อนโยน เมื่อได้ยินไปชิงเหยียนเอ่ยถึงลูกทั้งสองใจของเซียวหลงเหยียนอ่อนยวบลงกว่าเดิมได้ ไม่นานชุนเถาและชุนจือจึงอุ้มเด็กทั้งสองเข้ามาในตำหนัก ครั้งนี้เด็กน้อยทั้งสองที่กินนมจนอิ่มและนอนหลับไปพักใหญ่ลืมตาตื่นขึ้นแล้วพวกเขาลืมตาโตมองดูเซียวหลงเหยียนที่กำลังอุ้มพวกเขาอยู่เด็กน้อยทั้งสองไม่ร้องไห้ไม่งอแงได้แต่ขยับปากน้อยๆและแลบลิ้นไปมาอย่างน่าเอ็นดู ดวงตาเหมือนอาเป่ายิ่งนัก เซียวหลงเหยียนก้มมองดูหน้าบุตรสาวในอ้อมกอดของไปชิงเหยียนจากนั้นมองดูบุตรชายตัวน้อยในอ้อมกอดของตัวเอง หวังว่าคังเล่อของพวกเราจะมีดวงตาที่บริสุทธิ์สดใสเช่นนี้ตลอดไป แล้วสีเล่อล่ะ ไปชิงเหยียนมองออกแล้วว่าเซียวหลงเหยียนกำลังลำเอียง ลูกสาวควรได้รับการดูแลอย่างประคบประงม ลูกชายต้องเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้เพื่อช่วยพ่อปกป้องมารดาและน้องสาวของเขา เซียวหลงเหยียนก้มมองดูสีเล่อในอ้อมแขนของตัวเองสีเล่อของพวกเราต้องรีบโตเร็วๆจะได้ช่วยพ่อปกป้องดูแลแม่และน้องสาวของเจ้า เซียวหลงเหยียนกล่าวจบจึงมองไปทางคังเล่ออย่างรักใคร่อีกครั้ง คังเล่อของพวกเราก็ต้องโตเร็วๆพ่อจะสอนวรยุทธ์ทั้งหมดของพ่อให้เจ้ากับพี่ชาย ลูกสาวต้องได้รับการดูแลอย่างดีไม่ใช่หรือท่านสอนวรยุทธ์ให้นางไม่กลัวนางลำบากหรือ นางต้องเรียนรู้วรยุทธ์ไว้ป้องกันตัวเองพ่อแม่และพี่ชายของนางไม่สามารถอยู่ปกป้องนางตลอดไปได้ หากพวกเราไม่ได้อยู่ข้างกายนางและนางเกิดตกอยู่ในอันตรายขึ้นมานางจะได้ปกป้องตัวเองได้ เซียวหลงเหยียนเพิ่งตระหนักได้ถึงความรู้สึกของคนเป็นพ่อเขาอยากดูแลลูกของตัวเองให้สุขสบายทว่าพวกเขาจำเป็นต้องเรียนรู้ในเรื่องบางเรื่องและทำมันออกมาให้ดีที่สุดในใจของเขารู้สึกขัดแย้งกันมากเขาและไปชิงเหยียนล้วนมีวรยุทธ์ทั้งคู่พวกเขารู้ดีว่าการเรียนศิลปะการต่อสู้นั้นยากลำบากเพียงใด เซียวหลงเหยียนอดนึกถึงมารดาของตัวเองขึ้นมาไม่ได้มารดาของเขารักเขาที่สุดทว่า นางจะใช้ไม้บรรทัดตีเขาทุกครั้งยามเขาขี้เกียจจากนั้นจะแอบไปใส่ยาให้เขายามที่เขาหลับอยู่บนเตียง ตอนนี้เซียวหลงเหยียนเข้าใจความยากลำบากของมารดาตัวเองแล้ว เซียวหลงเหยียนเงยหน้ามองไปชิงเหยียน พ่อแม่อย่างพวกเราพาพวกเขามายังโลกใบนี้แม้พวกเราอยากปกป้องพวกเขาให้ปลอดภัยไปตลอดชีวิตทว่าอายุคนเรามีขีดจำกัด พวกเราไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดสิ่งไม่คาดคิดขึ้นเมื่อใด ดังนั้นพวกเขาจำเป็นต้องเรียนรู้ในสิ่งที่ควรเรียนรู้เช่นนี้พวกเราจะได้วางใจอาเป่ามีความเห็นเช่นไร ไปชิงเหยียนก้มหน้ามองบุตรสาวตัวน้อยในอ้อมแขนจากนั้นกล่าวยิ้มยิ้ม ดูความสมัครใจของพวกเขาแล้วกัน ในตระกูลไปท่านปู่ท่านย่า ท่านพ่อท่านแม่ท่านอาและท่านอาสะใภ้ไม่เคยบังคับให้พวกเราทำสิ่งใดพวกเขาไม่ดูแลพวกข้าดีกว่าบุรุษเพียงเพราะพวกข้าเป็นสตรี พวกเขาปฏิบัติต่อลูกหลานในตระกูลทุกคนเหมือนกันขอเพียงพวกเราอยากเรียนพวกเขาก็จะสอนทว่าหากเรียนแล้วต้องทำให้ดีที่สุดห้ามละทิ้งกลางคันเด็ดขาดพวกเขาชี้ทางเดินให้พวกเราทว่าขึ้นอยู่กับพวกเราว่าจะเดินไปบนเส้นทางนั้นหรือไม่ข้าคิดว่าพวกเราควรสอนเด็กๆเช่นนี้เหมือนกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ